สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา จุกุ้งสดๆ พี่น้องมื้อนี้ จุใส่กับน้ำจิ้ม เบิ่งพี่น้อง เต็มถ้วยเลย โอ้ น้ำจิ้มแบบจวดจ๊าดเลยพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย แบบอั่วตั่วเลย เอ้า มาพี่น้องมา สดๆ พี่น้อง แกะออก ส่วนหัวมันถอดออก เอาไปไว้ทอดพี่น้อง มากินแต่เนื้อแบบใหม่ๆ ใสๆ บ่แม่นใสแล้วพี่น้อง ตอนนี้ขาว ขาวเพราะหยังวะติ น็อกน้ำแข็ง แช่น้ำแข็งไว้ มึงติ ปื้ย พุ้นน่ะพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าวท้าว สู่หม่องสู่บ่อน เอาจั่งใดบัดนี้ หันมาหามุมเก่า เพราะว่าหยังวะติ แดดหลาย หามุมบ่ได้ ผักกับผักแกล้มได้แต่ผักกรอบพี่น้องมื้อนี้ ผักกรอบเนี่ย โหระพาเนี่ย มื้อนี้วันลอยกระทงเด้อพี่น้อง ไปลอยกระทง มีการมีงานเนาะ ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ เอาน็อกน้ำแข็งไว้ ซดเบิ่งก่อนพี่น้อง <coughs> จวดจ๊าดคัก รุ่นนี้ต้องใส่สองพี่น้อง เนื้อขาวใส เอาแบบโดดดงๆ มาเลยพี่น้อง ดิ้นเดียวๆ น้ำจิ้มตัวนี้จวดแฮง จวดอีหลี เบิ่ง ใส่เมี่ยงทีละสองก่อน เต็มคำ โอ้ย ป๊าด เพิ่น หัวนี่พี่น้องเอาไปทอด ทอดกรอบ เป็นหยังล่ะเนาะ จวดจ้าดครับ มันหวานดีพี่น้อง ผักจากสวนน้องสาว เอ้า ตัวนี้เอาลงคุยจังซี่ กัดเอาบัดนี้ แหน่ กดบ่ออก เบิ่งพี่น้องเนื้อ แนวนี้บ่มีคาว มีแต่หวาน <laughs> หวานไปเรื่อย <coughs> เฮ็ดเป็นกุ้งแช่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นกุ้งเปลือกแข็ง ผักเบิดแล้วพี่น้อง บัดใส่แต่กุ้งเพิ่นตัวนั้นเนาะ พี่น้องแนมเบิ่งกุ้งว่ะ งามๆ เนื้อมัน โอ้ย ออนซอนแต่น้ำจิ้ม ใส่จั่งซี้ซดเอาบัดนี้ นี่ก็น้ำจิ้มเด้พี่น้อง อร่อยแล้วลอง เปรี้ยวจี๊ดเลย แสบปากหินๆ เลย คักหลาย เอ้า เรียบร้อยพี่น้อง โลครึ่ง สดๆ เลย เอามาแบบดิ้นดึบๆ ตักเอาอยู่กระชังนะครับ เอาอยู่กระชังเพิ่นมานะครับ แซ่บๆ เลย เนื้อหวานๆ โอ้ น้ำจิ้มกะจวดดีคัก เอา บรรยากาศนะครับ ช่วงแลงนะครับ มื้อนี้เป็นมื้อลอยกระทงนะครับ วันที่ 15 นะครับ ขึ้น 15 ค่ำบ่ บ่มีดอกเนาะ เดือน 15 <laughs> วันเพ็ญเดือน 12 น้ำนองไหลตลิ่งนะครับ ก็คือมื้อนี้ล่ะนะครับ เป็นมื้อที่เฮาประเพณีนะครับ เป็นประเพณีไทยก็คือวันลอยกระทง ขอขมาแม่น้ำหรือว่าเจ้าแม่คงคานะครับ แต่กี้บ่าวท้าวก็เคยลอยเนาะ คุณครูพาเฮ็ดกระทงนะครับ แต่กี้ แต่กระทงใบต้นกล้วยน่ะ เอาไม้จิ้มแข้วไปขัดไว้นะครับพี่น้อง พับแบบงามเด้ พับใบตอง คุมื้อนี้มันมีนวัตกรรมใหม่ๆ นะครับ อาจสิเป็นอันต้นกล้วย แต่ว่าไอ้โตกีบนะครับ อาจสิเป็นเปลือกข้าวโพด หรือว่ากาบข้าวโพดที่เพิ่นแกะออกนะครับ เพิ่นก็ดูเก็บได้พี่น้อง เอาไว้ใส่ตากแห้งไว้อย่างดี ไปย้อมสี เอามาเฮ็ดเป็นฮูปหงส์แหน่ ฮูปนกแหน่ ผู้เพิ่นมีฝีมือนะครับ บ่าวท้าวไปเห็นมื้อคืนวันที่ 14 มื้อวานนะครับ ไปอยู่ อบต. คำป้อมนะครับ เพิ่นลอยก่อนนะครับ มื้อนี้หลายๆ หม่องหลายๆ บ่อนนะครับ ก็เริ่มแล้วครับพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ได้ยินทึมทำทึมทำมาแล้วนะครับ ค่ำๆ นะครับ ค่ำค่อยประมาณ 3-4 โมงแลงนี่เริ่มแล้ว นางนพมาศนะครับ บ่ว่าสิเป็นนางนพมาศน้อย นางนพมาศใหญ่นะครับ ก็ร่วมประกวดเนาะ แสดงความสามารถลูกหลานแต่ละหมู่บ้านนะครับ ในตำบลนั่นก็ไปประกวดนะ <laughs> เท่าที่เห็นนะครับ แสดงความสามารถ อันนี้ก็เป็นเวทีนะครับ ให้เขาเอิ้นว่าลูกหลานนะครับ ลูกหลานบ้านเฮาได้แสดงออกนะครับ ได้แสดงถึง เขาเอิ้นว่าอนุรักษ์ประเพณีนะครับ แล้วก็แสดงความสามารถ มีความสามารถหยังแหน่ บางคนร้องเพลง ลำ กลอนผญา หรือว่าเอิ้นว่าหยังเนาะ ลิปซิงค์ก็มีนะครับ โอ้ ไปเห็นแล้วก็ความสามารถซุมื้อนี้ เด็กน้อยนักเรียนนักศึกษานะครับ รุ่นน้อง รุ่นลูก รุ่นหลานนะครับ ก็มีความสามารถหลายคนนะครับ หลายอย่างนำนะครับ เอา ก็ฝากพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ ไปเที่ยวการเที่ยวงานนะครับ บ่ว่าสิเป็นขับรถขับลา บ่ว่าสิไปในการในงานนะครับ บางหม่องก็มี หมอลำนะครับ บางหม่องมีดนตรี บางหม่องมีหลายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาคึกคะนองนะครับ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับ ไปนำกัน กินนำกันนะครับ หรือว่าเห็นอิหยังที่แบบขินหูขินตานะครับ ก็อดเด้อพี่น้อง อด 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 <laughs> อย่าใจฮ้อน อย่าใจฮ้อนนะครับ ให้เป็นวัยรุ่นสร้างโตนะครับ อย่าเป็นวัยรุ่นใจฮ้อนเนาะ เอา ฝากพี่น้องนะครับ มื้อนี้บ่าวท้าวก็มากินกุ้งนะครับ จุกุ้งสดๆ นะครับ แซ่บๆ ฝากพี่ต่อน้อง สู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ